มึงมาได้ของตัวเร็ว ไปไหนอ่ะ แล้วไปทำไม ได้หมึกเหรอ
Sorry ass DJ.
Yo what's up สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมบังเอียดนะครับหลังจากที่เอียดไปตกปลาน้องๆก็เห็นนะ มันเป็นบ้าง
ไม่ได้
พันนั้นแหละ
ตอนนั้น
วันนี้มันก็เปลี่ยนเหยื่อ จากกบ มาเป็น จุ้ง มันคือจุ้งนะครับทุกคนมันคือจุ้งไม่ใช่กุ้งถ้ากุ้งตัวตึกวันนี้มันเอียดจะมาตีอะไรมาได้น้องๆเลย ให้น้องๆเอียดมาตีอะไร น้องๆก็รู้ใช่ไหมว่ามาทะเลมาตีอะไร ตีหัว
ตีกบ
ไอ้หมัดไม่ใช่ตีหัว เอาไม่ใช่ขอโทษครับ เงียบมาตีกุ้งดูเอ้ยไม่ใช่ทุยมาตีหมึกเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้มึงจะได้หมึกระบาดไปแกงไหมทุกคนนะทุกคนอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์ให้เงียบด้วยมาอยู่ที่หัวปะ
เดี๋ยวถ้าไม่ได้เดี๋ยวเราแวะตลาดนั้นนะ
เออจัดไปมึงมาแล้วบอกเมียว่าตีไม่ได้ใช่ไหม
บอกว่าได้ แวะซื้อสักลูก
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมแวะซื้อรักโลวะซาน ดีๆไปนั่งมันนะ ไปนอน ตีตรงไหนมันวะ ตีได้กัน เดี๋ยวได้นู่นลาวมาเด้อ เหมือนที่มึงเคยได้ปลาเก๋าลาวเดี๋ยว
ไอ้นี่มัน
แล้วก็แกงไม่หมดสักทีอ่องหมดแกงกินหมดนะแต่ว่าไอ้เสีย แล้วหัวนู้นได้ไหมหมด
ได้
และที่หมัดเคยตีได้ปลานู้นไม่ได้เลยมั้งเนาะ
อันนี้ไม่ค่อยได้เลย
น้องบะนี่เลย มาทุกคนมากดไลค์เพื่อกระทืบใจเป็นกำลังใจให้เห็นด้วย
สาระอี
นี่ต้องขุดเหยื่อรังมาด
ยังไงด่าตรงนี้
น้องๆชอบไหมมึงจะขุดเหยื่อรังพายตก มอลอส ถ้าน้องๆชอบคอมเมนต์มาเลย เดี๋ยวมึงจะพามาไปตกมอลอสเรา บังเอียดปังมาด
มาตาย
ที่บังเอียดปังมาที่ว่าชอบไม่รักตัว เดี๋ยวมาเลยบังมาดพาบังเอียดมาตีหมึกกับตกปลาทรายนะถ้าเรื่องทะเลยกให้บังมาดทุกคน
ไอ้อย่ายก
ถ้าเรื่องมันบอก
ไม่มีโฉนด
ไม่ต้องยกให้บังเอียดเพราะบังเอียดพาไปไม่ได้เรื่องสักทีคน ไปไปไป จะใช้เวลาในการเดินสัก30 วันนะทุกคน ทุย
ไม่เดินสักเดือน
ไม่ได้หมัด
ทำไมอ่ะ
ขาดทุนมันไม่ครบ30 วันเลย มึงเดินเดือนกุมภา
แล้วมันครบไหมอ่ะ
พ้นเลย ทุกคนมา ถ้าว่าน้องๆเป็นไข้ไม่สบายเนี่ยน้องๆมาหาเนี่ยนะทุกคน
หมอ
มัน
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่ปรือ
คนละหมอ
อ๋อคนละหมอ มีหอยบ้างมัน
น่าจะ
หอยที่กินได้
ไม่รู้เหมือนกันนะ ไม่เคยมานะ
วันนี้บังเอียดลงเลเลยนะทุกคนลงทุนมาก
50ได้ไหม
ปอนเลี้ยงมาดู
เขาเหรอ อ๋อเดี๋ยวรุนมากแล้ว
มัน
ซื้อหลายอย่าง
<laughs> หรือว่าเรามาตอกหอยน้ำรมดีกว่ามาดูก็รู้ไหม บังเอียดเห็นน้องๆก็ มาตอกหอยน้ำรมคนละเป็นล้านลงมาดู
จักรยานก็มาดู
มัน รุ่งเช้าไปแล้วถูกเหมถูกหามไปแล้วทุกคน โอ้หน้าวางว่างมาดู แต่วางไว้ที่บ้านเลยดีแล้วนะ บอกมึงมาตรงนี้ปุ๊บตั้ง กับผีเลยขวด หัวขวดมึงเห็นนึกว่าเรียน10มาดูกันว่านะ มึงเห็นจะได้ไหมนะ เอ้าสายเกือกหลุด ก่อนเดี๋ยวมึงมัดสายเกือกก่อนนะ ฮะ นั่นเล่งหมาดบายนัดนะ มึงจะยกน้ำมึงหมาด ไม่ยกบ้าน นี่หัวน้ำขึ้นนะทุกคน
ที่เราเก็บไม้เดี๋ยวนี้เรา
มัน
ไม้ลอยเลย
ลาบายนัด ทุกคน ตีเลยนั่งมานะ มึงมาแนะนำตีตรงไหน ตีโบง ไม่ใช่
ค่อยมาขุดไว้มันมีบล็อกหมดเลย
รอยลูกกุ้ม ไหนมาตีไปเลยตีไหน
ที่ไม่ใช่ข้อ ที่ไม่เคยจับ
ใจแล้วมึงเนี่ยตึงมึงมาก็จะ บอลเลงวางอ้วนมึงมาตรงนี้ นั่นน่ะ ลูกทุ่นนั้นไปเลยวะไป มันเดี๋ยวตีผังหัวอ้วนนี้ได้เพื่อเรา ติดผังก้าวเรา เดี๋ยวนึกว่าได้ตัวถึกแล้วน้องๆเข้าใจไหม เราต้องไปเลยอ้วนนะ หงมัดโบโบ ตกปลาไม่ได้ ตกหมึกลาวเอียดเอาให้ทุกอย่างมาเลย แลมตี ให้น้องๆอยู่ช่องบังเอียดเลยคือคุ้มเลยทุกคน ตกปลาตกหมึกเอาให้ชาดตรงเอียด เอาแล้วทุกคน บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลลอฮ์มาด ตีพลัดอยู่หน้าบ้านมึงอ่ะ ไม่มีแรงตีเลยเว้ย ผ่านลงมาเด้อผ่าน แต่เราต้องย้ายที่ตรงนี้ไม่ผ่านเราต้องไปตีหัวลมเด้อ ถ้าเราตีสวนลมนี่ไม่ได้ ปันนี้พอกันได้ แล้วมาด เหยื่อของมันตัวเล็กนะ เหยื่อตัวเล็กน้ำหนักเบา ไปข้างมังหมัดดีกว่า ตรงนี้มัน เงียบ ถ้าเราเจอฝูงมันนะทุกคน โอกาสได้เราสูงมาก แต่ถ้าเราไม่เจอฝูงมัน โอกาสได้เราน้อย นี่น่าตอนนี้ช่วงนี้น้ำน่าจะขึ้น หรือว่าบางทีต้องเดินลุยไป ลุยน้ำลงไปแล้วก็ไปตีข้างล่าง จะมีพาตัวรับด้วยไงทุกคน รองเท้าบังเอียดอาจจะพังได้ ใครสนใจสปอนเซอร์รองเท้าบังเอียดก็สปอนเซอร์มาได้ เพราะว่าบังเอียดไม่มีรองเท้าเตะตะกร้อแล้ว เอาอันนี้มาตีหมึกให้เรา คงมาไปสักเลย คงมาตัวเยย ตัวเล็ก บังเอียดกลัวว่าตัวใหญ่มันไม่กินไง เพราะหมึกแถวนี้ไม่รู้ว่าตัวใหญ่หรือตัวเล็ก มาทุกคน ต้องอดทนนะตีหมึกในที่หมึกไม่ค่อยมี มีปลากระโดดทุกคน เมียโทรแล้วสา เดี๋ยวรับแป๊บนึงทุกคน มัน อยู่ในทะเลถ่ายคลิปอยู่
ล็อกปลาลายเมียแล้วไอ้เป็นหนึ่ง
แกงมีแล้วซื้อของกินน้องพาลูกไปฝากไว้กับใครก่อนได้เนี่ยถ่ายคลิปเสร็จแล้วก็หลับแล้ว หมดแรงแล้วดิเนี่ยตีหมึกเลยเผื่อได้เดี๋ยวถ้าได้เดี๋ยวเอาไปผัดดำ แกงร้อนมันและอุ่นไว้กิน แล้วก็ซื้อขนมจีนมา
แล้วก็รออีไปลั่นนาน
ก็ฝากไว้ก่อนฝากไว้กับใครก่อน
ไม่กว้างไม่กว้างรอ
โอเคตอนนี้กันนั้น เห็นไหมทุกคนอย่าให้เมียคูนะ ถ้าเมียคูนี่จบเลยนะ เงียบกริบเลยทุกคน โอกาสได้ไม่รู้สูงไหม บังเอียด ขอสักตัวดิ เงียบกริบเลยทุกคน ได้ไหม ไม่ที่ ไม่มีไหมลงมาตรงนี้ ลงไปตรงไหนเทียนะ เขาต้องตีน้ำใสลงมานะ มึงมาได้ของตัวเร็ว ไปไหนอ่ะ แล้วไปทำไม
กว้างถึง
ได้หมึกเหรอ
ไม่นี่ถูกทางกว้าง
คว้างแล้วถุนไปเลย ห้าว
นี่ปลูกที่หมดที่
ไม่ยอมเอา
สองตัวแล้วศูนย์หมด
อะไร
ตูมเดียว
เขาต้องเล่นน้ำไหมหว่าตีหมึก
น้ำข้นได้เมียเถอะต้องน้ำใสดู
น้ำใส่นู้นเลยเนี่ยน้องลี่
โอ้
มันเนาะ ยังไม่ด่า
ของน้ำใส
เออ
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว FC ลาวถึง FC บอกว่ามาอีอ่ะ
ไม่ได้เลย
ตกหมึกก็ไม่ได้หมึกมังมัดปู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  ปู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  ปูได้ไม่รู้
ไม่ได้
มัน ตายเรียบร้อยแบบนี้ โอเคไม่พลือใครชอบก็แลต่อใครไม่ชอบก็แลต่อฉะนั้นคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ไปกันด้วย เราลาแล้วพี่ไปไปละบ้านละบ้าน ไงไปก่อนนะคน ลา